สวัสดีครับ วันนี้เดี๋ยวผมพามาดู เทปคาสเซ็ตรุ่นแบบใช้ตลับเพลงนะครับ แบบเมื่อก่อนนะครับ แต่อันนี้ผมเอาไม่ออกแล้วล่ะ เดี๋ยวผมเปิดเครื่องก่อนละกันนะครับ อ่าอันนี้ก็จะมีโหมดของ ซี ดี เทป เอฟ เอ็ม แล้วก็พวกโหมด ปรับแต่งเสียงนะฮะ ตัวนี้นะครับ มาแล้วเดี๋ยวเรามาดูกันว่า รุ่นนี้เนี่ยยังมีใครใช้อยู่กันไหม ผมคิดว่าไม่น่าจะมีใช้แล้วนะครับ อืม อันนี้เป็นโหมด Play ของ ซี ดี มันมีให้เลือก เดี๋ยวเรากดคำว่าเทปแล้วกันนะครับ เดี๋ยวเรามา เปิดเพลง มาฟังนะฮะว่าเสียง ระบบเทปเนี่ยเป็นยังไง อาจจะออกแบบยืดๆนิดนึงนะครับ
สิอยู่
และการเล่นของมันเนี่ย
สบายใจ
จะเป็นการกด
คอยทำหน้าที่พี่ชาย่
เพย์กอไม่เหมือนกับ เอ อ เหมือนกับ ยู เอส บี หรือว่า เครื่อง Android สมัยใหม่ หรือว่า ซี ดี อย่างนั้นจะกด next ไปหาเพลงได้เลย อันนี้จะ
คอยแก้มแดงอยู่ที่ตำแหน่งอายฮัก
กดตึก เลือกกอความเร็ว แล้วก็หยุดหนึ่งที แล้วก็กอ ปึ๊บ
แค่ฮักจึงยอมอาสา
อย่างนี้นะฮะ หยุดก่อน แล้วก็ใช้ความเร็วกออยู่ที่ หนึ่ง สองสามสี่
แต่มือใด ขาดคน
นะครับ เรียกว่าเปลี่ยนเพลง แต่ถ้าว่าเครื่องมันเปลี่ยนกอไม่ได้ ก็จะต้องเอาปากการุ่นเก่าๆนะฮะ ใส่เข้าไปแล้วก็หมุนควง ฟึบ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 ประมาณนั้น อ่า อันนี้เราก็จะมารีวิวแบบ รุ่นเทปคาสเซ็ตกัน ฮะ เป็นไงฮะเสียง รุ่นนี้หาฟังไม่ได้แล้วนะครับ มีอยู่ในรถคันนี้เท่านั้น
ขอเสียงแน่ครับ
<laughs>
ปรบมือต้อนรับแห้งๆช่วยคนใจแห้ง
รุ่นอนุรักษ์ รุ่นอนุรักษ์
ให้มีแรงถือไม้ จำได้บ่นอ
เดี๋ยวเรามาขอรีวิวเท่านี้พอครับสวัสดีครับ
นักร้องที่ชื่อไหม ไทยวันนี้กลับ